ขึ้นชื่อว่าความรักไม่เคยจำกัดเพศ ไม่ว่าจะเป็นคู่หญิงรักหญิง ชายรักชาย ก็สามารถจับมือเคียงข้างและเติมเต็มชีวิตคู่ให้แก่กันได้เสมอ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบเจ็ด คู่รักดาราที่คบแฟนเพศเดียวกัน ความรักไม่มีพรมแดนมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน จะมีคู่รักคู่ไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มกัสเบล พีรกร และแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ ที่ล่าสุดนั้นแฟนหนุ่มก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองครับ ต่อกันที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างคุณลูกกอล์ฟ คณาธิป และแฟนหนุ่มชาวอังกฤษนามว่าพอที่คบหากันมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วนั่นเองครับ ไปต่อกันที่คู่รักของอดีตนักร้องสาวอย่างคุณจอยไทอัมคิงดอม และสาวหล่อนอกวงการนามว่าเน้งพัชนี มาที่คู่รักของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างคุณจุ๋มอุทุมพร กับสาวหล่อนอกวงการนามว่าคุณเอสิริออน ข้ามมาที่คู่รักของนักแสดงสาวอย่างคุณปีใหม่สุมนรัตน์ กับสาวหล่อนามว่าป๋าต๊อบปติญญา คู่รักมาราธอนที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า สิบ ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ข้ามมาต่อกันที่คู่รักของนักร้องและนักแสดงสาวอย่างคุณซีแนมสุนทร และสาวหล่อที่คบหากันมานานกว่า สิบ ปีนามว่าคุณก้านั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่รักของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณอ้วนรีเทิร์น และแฟนหนุ่มนอกวงการนามว่าหมอยงเพิ่มศักดิ์ ถัดมาต่อกันที่คู่รักของนักร้องเสียงดีอย่างคุณเบลนันทิตาและแฟนหนุ่มนักธุรกิจลูกครึ่งอเมริกันและญี่ปุ่นนามว่าสตีเวนฮิโรชิที่คบหากันมานานกว่าสี่ปีและได้ตัดสินใจจูงมือกันเข้าวิวาห์และจดทะเบียนสมรสแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ข้ามมาต่อกันที่คู่รักของพิธีกรมากความสามารถอย่างคุณวู้ดดี้ วุฒิธรและแฟนหนุ่มนามว่าคุณโอ๊ตอัครพลที่คบหากันมานานกว่าเก้าปี มาที่คู่รักของนักแสดงสาวอย่างคุณโม อมีนากับสาวหล่อดีกรีนักบินนามว่าคุณพลอยที่คบหากันมานานถึงสี่ปีแล้วนั่นเองครับ ต่อกันที่คู่รักของนักร้องและนักแสดงสาวอย่างคุณโมเม นภัสสรกับสาวหล่อแวดวงไฮโซนามว่าคุณปุ๋ยนั่นเองครับ ข้ามมาที่คู่รักของนักร้องสาวอย่างคุณแคนดี้ รากแก่นกับสาวหล่อนอกวงการนามว่าคุณกังฟู ข้ามมาต่อกันที่คู่รักของนักร้องและนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างคุณใหม่เจริญปุระกับสาวหล่อนอกวงการที่เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวนามว่าคุณนิดทั้งคู่คบหากันมานานกว่าสิบเอ็ดปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่คู่รักของนักร้องสาวเสียงดีอย่างคุณฝน ธนสุนทรกับสาวหล่อนอกวงการนามว่าคุณเอที่คบหากันมานานหลายปีแล้วนั่นเอง ต่อด้วยคู่รักของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างคุณนุ่นดารัณกับนักธุรกิจสาวหล่อที่คบหาดูใจกันมานานถึงหกปีนามว่าคุณบี ตามด้วยคู่รักของนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นและแฟนหนุ่มชาวสวีเดนนามว่าคุณโจนัส ปิดท้ายกันที่คู่รักของนักแสดงสาวหล่ออย่างคุณเจี๊ยบ ลลนาและแฟนสาวนอกวงการนามว่าคุณเดียบุษรา ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ